สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่โง่สุวรรณเฮาส์วันนี้กับผมดอชอพัชรคุณโง่สุวรรณ หรือ ผมครับ บักริวจิ ไม่อยากจะเมาส์มอยนะครับ ช่วงนี้อากาศเดี๋ยวร้อน เดี๋ยวเย็น เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวฟ้าครึ้มทำใจไม่ถูกเลยอ่ะ งงไปหมดแล้ว ฉะนั้นวันนี้ผมมีอะไรคลายเครียดทุกท่านด้วย ไปเลยเราไปสนุกกันดีกว่า คิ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  สนุกกันดีกว่าครับ ไป มาแล้ว
아름다
มาเลยวู้
워 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자. 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자. 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자. 그런 감각적인 여자. 나는 선어해. 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해. 때가 되면 완전 미쳐버리는 선어해. 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 오빤 강남스타일. Sexy lady. 뛰는 놈, 그 위에 나는 놈. Baby, baby,
ไปแล้วค่ะ
좀 아는 놈. 뛰는 놈.